สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสหายหาสาระนะครับในส่วนของตอนนี้ Opinion Rewards ก็มีแจ้งเตือนมานะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อน มันไม่มีมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะเพิ่งมีมานะครับ มีล่าสุดเมื่อวันที่13 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 6 นะ ก็เกือบ 4 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็หายไปนานเลยเดี๋ยวก็มาทำกันนะครับ อันนี้ตอบแบบสอบถามเนี่ยก็ง่ายๆนะ เนี่ย4คำถาม อันนี้น่าจะเกิน 3 บาทนะ เดี๋ยวก็เราตอบไปก่อน ไปเซ็นทรัลนะแล้วก็ตอบไปนะครับ โอเค ก็ได้มา 7 บาทนะขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ คือมันไม่มานานมากเลยนะครับ ก็โอเคมีเงินสะสมในเอาไว้เติมเกมละ มันก็จะขึ้นมาวันที่ปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ 6 มีนาคมนะครับ โหรอนานมากนะครับสรุปก็มาแล้วนะครับ ก็พยายามดูดีๆนะครับ ถ้ามันมีแจ้งเตือนก็รีบให้ทำนะ เพราะว่ามันจะสิ้นสุดอีกวันหนึ่งก็คือตอนตี 4นะครับ ถ้ามันมาก็มาตี 4ไปหาตี 4อีกวันหนึ่งก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เพิ่งมานะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ